เบียนสิเบียน อันบอกขึ้นรถซาเล้งสองทุ่มผู้เฒ่าผัวเมียย่างไปก็เลยหับขึ้นรถซาเล้ง ว่าไปลงเลยว่าอีหลาไปซื้อเลขบ่ซื้อบังบ่ซื้อบัง อายุแม่หกสิบเจ็ดปีเด้อ อืมฟัง
เป็นไงแม่
อิหยังเกาะแม่อิหยังเกาะผีผี
<laughs>
ผีขึ้นรถอิหยังคือฟังนำ
เออเบิ่ง โอ้เบิ่งคลิปแม่น้องลัดดา
โอ้
แล้วเออบัดทีนี้ เพิ่นไปเฮ็ดคลิปจั่งซี้ล่ะ
อ๋อ
ขากลับ เพิ่นเลยสองทุ่มกว่าแล้วกลับมาบ้านเลยเห็นนั่นตายายย่างนำทางเพิ่นเลยรับไปนำซาเล้ง รับไปนำแล้วบัดนี้ บ่ปากผู้แม่บ่ปากผู้ผัวนี่ก็เว้าแหน่บัดสิลงรถอีหล่าไปซื้อรถบ่เอ้อซื้อเลขบ่ซื้อบั้งบ่ซื้อบั้งว่าซั้นว่า อายุแม่หกสิบเจ็ดปีเด้อว่าซั้น อืม
อายุแม่หกสิบเจ็ดปีงวดใด
งวดว่างหั้นบ่งวดงวดนี้เด้พอถึงงวดว่างหนึ่งหั้น
โอ
งวดนี้ยังบ่ทันได้ได้
้ โอ้บัดบัดสิบอกก็บอกคักเนาะ
เออบัดนี้บอกก็บอกคักเขาเจ้าถูกตั้งหลายเดะล่ะ
อืม
งวดว่างหั้น
บัดนี้งวดนี้เลยทันได้ได้
บ่ทันได้ได้
แม่รัดดา
คลิปแม่น้องลดา
เราไปหามาแต่ไสบัดเนาะเลขนี่
เบิ่งไปเคยได้นำแกอยู่แม่น้องลดา
อืมก็หาอยู่นี่ล่ะเขาเจ้า
อืม
ได้ถึงบ่แสนสองแสน
อืม เอาบ่
เขาเจ้ามาจุดยามมื้อแลงเขาเจ้าเขาเจ้าได้
เออจุดยามมื้อแลงได้หกนี่
ได้ได้ต่อมามันเป็นเลขหก
ที่แรกมันศูนย์ศูนย์เจ็ดแม่นบ่ บัดทีนี้อั่นยามมื้อแลงมันบ่ไหม้มันยังตัวนึงมันได้แค่สองตัว
เขาเจ้ามาจุดยามมื้อแลงนี่
บัดนี้เห็น
มาจุดมันเป็นเลขหก
ยามมื้อแลงเพิ่น
เป็นเลขหก
อืม
มาจุดได้เลขหก
โอ้ ตายแล้ว
เป็นเลขหก
เป็นเลขหก
จ้ะเขาเจ้ามาทำความสะอาดเราเขาเจ้าว่า
เอาก็เหลียใจแฮงแท้
เขาเจ้าว่าจั่งซี้แม่แล้วเราผู้เราซื้อเราสอนว่าปู่ว่าซั่นบอกลูกบอกหลานในเปียงไปเลขลาวซั่นมาจุดบ่งแดงจึ้งครึ่งอยู่เลขหกแล้วได้แสนกว่าเฮ็ดนั่นน่ะ
เอาคือเหลียใจแฮงแท้บ่รู้ซื้อได้ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เลขตัวที่สาม
อ๋อ
อันนี้มื้อแลงมันก็มาออกกัน
ก็เลขลาวนั่นล่ะ
เออลาวอีก
บัดนี้นี่
บ่เลขนี้ก็หกเจ็ดนี่ล่ะอันนั้นเพิ่นจุดได้เป็นศูนย์
โอ้โฮ
แม่น
คันมาจุดยามมื้อแลงอีก
หกนี่แม่
ผม
ออกเป็นหก
แม่นอยู่ซั่นน่ะ
ว่าแล้วเชียวว่าต้องมีคนมา
บ่รู้เพราะว่าเรากลับ
มาจุดอีกอะเพราะว่า
ฮอดไหว้กันตัวอั่นบ่บอก
เพิ่นเมา คำ
อืม
ดวงเด้
จุดที่มันบ่ไหม้น่ะ
ดวงเด้
พี่น้องเอ
บ่บ้อก
ยช็อตเด็ดอีกแล้วคราวก่อน
ก็เลย คนมาไกลๆเพิ่นก็เสียเงิน
ผู้เฝ้า
ที่พากันจุด
หลายเนาะ บ่บอก
อ่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นจุดธูป
บ่ เพิ่นบ้านใกล้
แล้วธูปมันไหม้บ่เบิดครับ
มีใบตรวจปะ
แล้วก็มันได้เลขศูนย์เจ็ดครับ
ที่แค่อยู่
บาดนี้ชาวบ้านอยู่ใกล้ๆครับ
ปู่เจ้าทำความสะอาด
ดึกๆเพิ่นก็มาทำความสะอาด
แสดงว่าน่ะ
เพิ่นก็มา ลองจุดเบิ่งครับ มันได้เป็นเลขหกครับ
จุดต่อหั่นนะ
เป็นศูนย์เจ็ดหกครับ นะผมก็เพิ่งมาฮู้ครับว่า อ่า เลขตัวรางมันเป็นเลขหกครับ เออ โอ้ ขนลุกขนลุก ของแม่ได้ถูกป่ะครับ
บ่เอาซื้อแต่เลขล่างแม่จ้ะบ่บ่ได้
อืม โอ้ ถูกเป็นแสนเลยติ
เฮาก็ไปก่อน
เป็นแสนเลขลาว
เออ
น้องบอกว่า มาอยู่แต่ว่าได้ยินเพิ่นว่ามันบ่ไหม้มันได้สอง
ก็ว่ามันบ่ใหม่นั่นล่ะดวงคนมีบ่มีมันมีพร้อมกัน
อืม
เขาเจ้าบอกบ่เต็มที่ผู้ดวงมีคนบ่
ก็ยังพากันร่วม
อืม
คันบอกฮอดสามตัวมันก็ถูกเบิดประเทศนั่นแหละ
<laughs>
ออกอีหลี
ดวงผู้มีบ่มีเพิ่นก็เลยเห็นสองตัว
แม่น อู้ เหลือใจเนาะ
เรานี่ดวงบ่มีคือมันมันมันเห็นแค่นั้นแม่นบ่ผู้เขาเจ้ามาจุดเขาเจ้าเห็นเขาเจ้าบ่ได้หลาย
สิแม่น อั่น ดวง มัน
ดวงมันขัดกัน
คล้ายคล้ายกับคนจำนวนหลาย ผู้ใดสิถูกพร้อมกันแม่นบ่
แม่น
ดวงบางคนก็บ่มีมันเลยขัดกัน
มันขัดกัน
แม่น เพิ่นก็เลยบอกได้แค่สอง
เมื่อวานนี้เขาเจ้ามาแต่ขอนแก่นเขาเจ้าเหลียวเห็นเขาเจ้าบ่เห็นศูนย์เขาเจ้าเห็นหกเขาเจ้าได้บักหลายแสน
นั่นเห็นบ่
ลงเฟซน่ะเขาเจ้าเห็นเลขหกบ่แม่นเห็นเลขศูนย์
นั่น นั่นเห็นบ่
เพิ่นว่าเพิ่นมาแต่ขอนแก่นเพิ่นมานั่นนอน
มันดวงไผดวงมันอีหลีเดะ
ได้หกเจ็ดเขาได้บักหลายแสน
เออ
ป๊าดพี่น้อง
ป๊าดขนลุก
แต่เราไปเฝ้าอยู่นี่เราก็ยังบ่ได้นะ
เอ้า ติ เอ้า
ขนาดขายลอตเตอรี่อยู่นี่ตลอดยังบ่ได้เนาะ
บ่เห็นบ่ บ่เห็นหรือบ่รู้
มันแบบว่าเพิ่นจุดยามมื้อแลงเราหนีแล้วไง
อ้าว แสดงว่าเพิ่นเพิ่นมาจุดให้มันให้ให้มัน
ช่วงทำความสะอาด แม่นเพิ่นมาทำความสะอาดเพิ่นเลยว่าเพิ่นเลยขอปู่คันมันสิออกเลขลาวอีหลีนั่นอันลูกหลานได้แหน่ซั้นเพิ่นเลยไปจุดต่อเพิ่นเลยเป็นเลขหก
โอ้ ก็เลยถูกลาวต่ออีก
เลาได้แสนกว่า
ได้แสนกว่าพี่
ป๊าด
ติด ได้ตั้งแสนกว่าลาว
เลขลาวเลขลาวเลขไทยเลาก็ได้แต่ว่าเลาว่าเลาเลาว่าขอต่อลาวแหน่เลยเลยแดงจึ่งคึ่ง
ก็เลยหก เพิ่นก็เลยซื้อตัวเก่าเลย
เลข
โอ้ ขนลุก
ดวง
แสดงว่าแถวนี้ถูกเบิด
วันนี้เพิ่นมาจุด
เบิด
เพิ่นมาจุดยังครับ
บ่เลาทันจุดมื้อนี้เลาไปไสบุมันสิเลาอยู่ร้านค้า
อืม ร้านค้านี่
อืม
เขาเจ้าจุดถูกเบิดซุคน
เพิ่นจุดดวงของเพิ่น เพิ่นก็สิจุดตอนแลงนั่นล่ะ
จุดต่ออีก
เออ เพิ่นสิจุดตอนแลง
เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นทำความสะอาดคนมันหลายเนาะมื้อนั้น
คนคน
ว่าแล้วต้องมี
เนาะ
เลข
คนมา มาจุดอีกว่า
เลขตัวที่สามแม่นอีหลีว่า คิด
อื้อฮือ
คิดนำอยู่เดะคิดว่าตัวที่สามมันตัวใด
แม่นอยู่
หือ บ่แม่นหกบ่ รึแม่นเก้าว่าซั้นว่าพากันเดา
ผู้ลางคนว่าเก้าบัดนี้เลาว่ามันเป็นหกหกมันเป็นจึ่งคึ่ง
พากันเดาเอา ที่แท้แม่น โอ้
ถ้ามันถ้ามันออกจั่งซั้นเบิดมันก็ถูกคักเดะคนแม่นบ่บัดนี้ดวงมันคนมันขัดกัน
แม่น มันขัดกันแม่น เพราะว่ามันมาหลาย มาหลายบัดนี้
มันต้องเป็นอยู่แล้วคันมาหลายมันเป็น
มัน มันสิเป็นไปบ่ได้ที่คนสิถูกเบิดแม่นบ่
แม่น
มันก็แล้วแต่ดวงไผดวงมัน
นี่เราเราดวงบ่มีเราก็เลยบ่ได้แม่น
นั่นแหล้ว มันดวงไผดวงมัน
เราก็เอาแต่เลขล่างเอาไว้แต่ล่างเลขหกเจ็ดข้างบนเราบ่ซื้อ
นั่นแหล้ว พอพอเขาเจ้าท่าเอายามมื้อแลงเขาเจ้าก็ได้
ดวงไผดวงมัน
โอ้ แสดงว่าแม่นเดะอยู่ แม่น
ว้า